สวัสดีค่ะ วันนี้อ่าหลังจากคอร์สเรียนสนทนาของเราเป็นยังไงบ้างคะ รู้สึกยังไงบ้าง ใครจะพูดพูดได้เลย
ใคร
อ่า เอาเป็นพี่ยุกิก่อนเลยแล้วกันค่ะ
รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ อยากเรียนอีกค่ะอาจารย์
<laughs> มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
โอกาสหน้ามาเรียนด้วยอีกนะคะ
อ่า
ถ้ามีก็อีก
ได้ค่ะ แล้วก็เอ่อขอเป็นพี่เอหน่อยค่ะ พี่เอรู้สึกยังไงนะคะ ในการเรียนคอร์สนี้กับหนู ครั้งนี้เป็นการเน้นสนทนาเนาะแต่ว่าพี่เอไม่มีพื้นฐานมาเลย แต่ว่าเคยเรียนพินอินด้วยกันก็คือ แต่ว่าเป็นพินอินพยัญชนะครั้งหนึ่งรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็รู้สึกว่า เข้าใจมากขึ้นค่ะ เข้าใจในที่นี้ก็คือมันมันมีความแบบว่าลึกขึ้น แต่ก่อนก็พินอินก็ไม่ค่อยสนใจเรียนนะคะ แต่ว่าพอมาเรียนแล้วรู้สึกว่าเออพินอินมันจำเป็นต้องใช้นะ เพราะว่าใช้เออลิ้นดันเพดานหรือว่าใช้ลิ้นกระดกอะไรปลายลิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ตรงนี้นะคะ จะออกเสียงไม่ชัด พี่เอก็ได้ความรู้ตรงนี้นะคะ
อืม
ขอบคุณเหล่าซือนะคะ
อ๋อพี่เอจบแล้วเนาะงั้นขอเอ่อน้องพลอยหน่อยค่ะ
ค่ะเราชื่อก็รู้สึกว่าเรียนกับเราชื่อแล้วสนุกค่ะ
อืมแล้วการสนทนานี่เป็นยังไงอะคะ
เพราะว่า ปกติหนูไม่กล้า แบบว่าตอนแรกตั้งแต่ตอนที่เรียนพินอินนะคะเราเชื่อบอกว่าหนูออกเสียงแบบว่าเป็น monotone นะคะก็เลยแบบไปปรับปรุงมาก็เลยรู้สึกว่าแบบเวลาออกเสียงแล้วเราเชื่อก็บอกว่าพัฒนาขึ้นก็ดีใจ
<laughs> ดีใจด้วยค่ะ แต่พัฒนาขึ้นจริงๆนะ แสดงว่าแบบมีความตั้งใจในการเรียนเหมือนกัน
ค่ะ
อืมเป็นกำลังใจให้นะคะ
เราชื่อสอนสนุกมากค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สุดท้ายแล้วขอมาตาค่ะ มาตาเนี่ยศิษย์หล่อซือเลยนะ ไม่ใช่แค่เรียนแบบเพิ่งมาแบบแบบ เพิ่งมาเรียนนะ แต่ว่าเขาเรียนมาเยอะแล้วเหมือนกันแบบสี่ห้าครั้งแล้วเนี่ย มาตาตัวน้อยของอาจารย์ มารีวิวให้อาจารย์หน่อยเร็ว
ก่อนอื่นเลยวันนี้คือเราสุดสวยมากค่ะ เฉาเหลียงมากเลยค่ะวันนี้แบบจัดจ้าน
เรียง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 เออ ออกให้ชัดมาสนทนาเออ แต่ว่ากล้าออกเสียงก็แบบ เออ ดีแล้ว แต่ว่าผิดเราซื้อก็แก้ให้ไง อืม
ก็รู้สึกว่าคือหนูเป็นคนที่ขี้อายมากค่ะ แต่ว่าพอแบบมาเรียนแล้วรู้สึกว่าหนูกล้าพูดมาก แล้วก็หนูจะมีปัญหาเรื่องการออกเสียงตั้งแต่ต้นเลยจนถึงปัจจุบัน <laughs> แต่ว่าปัจจุบันก็จะดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะมาก
ใช่ค่ะ แต่ว่าแบบ
ค่ะ ก็ได้คำศัพท์เยอะแล้วแล้วก็ใช่ค่ะ
เราเราพัฒนาขึ้นก็ดีแล้ว
ได้รู้คำศัพท์เยอะแล้วก็เอาคำศัพท์นั้นมาใช้ได้จริง แล้วก็ได้ฝึกพูดในห้องเรียนด้วย มันก็รู้สึกว่ามันได้ใช้ตอนเราเรียนเลย
ใช่ไหมคะ เพราะว่าของมาตาเนี่ยจะเป็นหลักสูตรที่เหล่าซืออะสอนมาเองนะ คือแบบว่าทำสไลด์อย่างเช่นแบบการบอกเรื่องเวลาใช่ไหมคะ ใช่ ถ้าแบบมีใครยังไม่เคยเรียนนะ ก็จะบอกเรื่องเวลา แต่ว่าจริงๆเหล่าซืออาจจะต้องแบบว่าปรับปรุงหลักสูตรที่แบบว่าให้สามารถแบบฝึกพินอินอะได้เยอะขึ้น เพื่อแบบว่า เอ่อให้แต่ละคนอะได้แบบแยกแยะออกเสียงได้เยอะขึ้น โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วเรียนเป็นกลุ่มรู้สึกแบบมีปัญหาไหมคะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมาตาจะเรียนแบบตัวต่อตัวเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่มีค่ะ หนูรู้สึกว่าหนูแบบถ้าเทียบกับเมื่อก่อนเลยตอนที่เรียนมิตรในช่วงปีหนึ่งที่เข้ามาคือหนูไม่กล้าตอบเลย หนูจะเป็นคนที่แอบตอบเงียบๆก็คือไม่เปิดไมค์เลยจะบอกว่าตอบคือตอบได้แต่ว่าไม่ไม่กล้าเปิดไมค์คุยกับอาจารย์ แต่พอมาเรียนอันนี้เราหนูรู้สึกว่ามันฝึกความกล้าหนูด้วย
ใช่
มันไม่ได้แค่เรียนภาษาจีนแต่ฝึกความกล้าเราด้วย
ใช่ เพราะว่าเราซื้อจะเป็นคนบอกว่าต้องเปิดไมค์นะคะแล้วแบบเปิดไมค์ไม่พอต้องเปิดกล้องด้วย เพราะว่าแบบว่าบางทีแบบเราซื้ออยากเห็นปากไงว่าแบบเฮ้ยปากคุณอะตรงไหนมันไม่ถูกตรงไหนมันแบบอันนั้นคือเราซื้อจะแบบเฮ้ยจ้องเลยนะเราซื้อเนี่ยสายจ้องเลย <laughs> แต่ว่าแบบก็อยากให้แบบพัฒนาขึ้นเนาะจริงๆก็แบบอยากให้มาเรียนกันนะคะ โอเค ก็แบบ谢谢大家我很荣幸教你ก็แบบว่าแบบ很荣幸ก็คือแบบมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่แบบว่าเจ้าหนีก็คือแบบสอนพวกคุณนะคะ เพราะว่าอยากให้ได้ความรู้ภาษาจีนจริงๆ เพราะว่าเราซื้อก็แบบกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ก็ผ่านอุปสรรคมากมาย แล้วก็แบบท้อมาก แต่ว่าถ้าเรียนกับเราซื้อเราซื้อก็จะแบบคอยให้กำลังใจ แล้วก็แบบพุชเราแบบว่าเฮ้ยเธอได้เธอได้อะไรอย่างเงี้ย เธอต้องทำได้ แล้วก็แบบกดดันไหมคะถามจริงๆ แต่ว่าบางทีอ่ะมันอาจจะมีความกดดันเล็กๆซ่อนอยู่นะคะ
ในกล่องนะ
เพราะว่า
ในกล่องอยู่ในกล่องอยู่ในกล่องแล้วกล่องก็ไปใส่อยู่แล้วแม่ก็
กด กดไหมคะ
ตอนนี้
ทิ้งไปแล้ว
กดดันไหม
ตอนนี้เสียดายที่แบบเข้าไม่ทันเฉยๆ <laughs> กดดันเลยค่ะสนุก
กดดันที่เข้าไม่ทันใช่ไหมคะ <laughs> ต้องขออภัยเราซื้องบน้อยนะคะ เราซื้อแบบว่าแบบยังไม่มีตังค์แบบว่า ซื้อแบบซูมที่เป็นแบบว่าแบบที่แบบอันนั้นจริงๆ แต่ว่าว่าจะแบบเรียนผ่านอีกอันนึงอยู่ ต้องลองดูว่าจะเรียนผ่านอันไหน
ออนไลน์จะไม่ดีกว่าเหรอคะ
อะไรนะคะ
ผ่านไลน์จะดีไหมคะ
อืมผ่านไลน์มันไม่เห็นแบบมันแชร์หน้าจออะไรอย่างเงี้ยในสไลด์อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อะค่ะ ใช่อันนี้มันก็เลยแบบเราเราไม่ได้พูดกันแค่พูดเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ เราซื้อก็เลยคิดว่าเรียนผ่านซูมแล้วจริงๆมันจะมีอีกแอปหนึ่งก็คือแอป วี โอ วี อะค่ะ ของจีนอันนั้นอะเป็นแบบของ Tencent มั้งคะ ใช่เผื่อแบบว่า
อ่า
ลองเรียนแอปนั้นแล้วมันไม่เด้งอะไรอย่างเงี้ยอาจจะลองดู
ว่า
โอเคค่ะ แล้วก็ขอจบการรีวิวแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะแต่ว่าขอคำถามสุดท้ายกดดันไหมคะวันนี้กดดันไหมตั้งแต่น้องพลอยมาเลยค่ะ
นิดนึงค่ะ
เออนิดนึงเพราะว่าวันนี้มันจะแบบว่ายากขึ้นมาเนาะแต่ว่าแบบว่าแรงกดดันอะเราอะเอาเป็นแรงผลักถ้ากดดันเล็กๆมันจะเป็นแรงผลักแต่ถ้ากดดันมากเกินไปมันจะเป็นแรงกด ใช่ไหมคะ ถ้าแบบไม่มีความกดดันเลยบางทีอะมันอาจจะแบบว่า สบายสบายไปอย่างบางตั้งแต่คอร์สแรกที่แบบเรียนกับอาจารย์อาจารย์จะไม่กดดันเลยเพราะว่า เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าแบบมันเป็นครั้งแรกของเราแต่อันเนี้ยมันเป็นครั้งที่สองแล้วเราก็ต้องสร้างความกดดันให้ตัวเองบ้างนิดนึง สักนิดก็ยังดีอืม
<laughs> ใจดีใจ
ใช่อ่ะแล้วน้องเอ่อน้องยูกิล่ะคะหรือว่าพี่ยูกิล่ะคะ
ไม่กดดันค่ะเรียนสนุกมาก
<laughs> ก็แล้วแต่คนเนาะขอบคุณค่ะ มาตาล่ะคะ
อ่ามาทาไม่กดดันเลยค่ะ
<laughs> โอเคไม่ไม่กดดันโอเคขอพี่เอหน่อยค่ะ
ค่ะพี่เอก็ไม่กดดันค่ะแต่ว่าเสียดายเข้าช้านิดนึงไม่ทันเพื่อนเลย
โอ้ยจริงไม่เป็นไรค่ะยังมียังมียังมีครั้งหน้ายังมีครั้งหน้ายังมีอีกรอบหนึ่งเราซื้อใจดีโอเคขอบคุณค่ะ谢谢大家โอเค
เชียร์เหล่าสิ
เจ๊เจียเหล่าชื่อ
เอ
ค่ะ老师。
好的เดี๋ยวเราซื้อจะจัดคอร์สอันนี้ค่ะ จะจัดคอร์สแบบว่าคำศัพท์ที่ใช้ในห้องเรียน เดี๋ยวขอดูเวลาหน่อยนะคะว่าแบบว่าวันไหนว่าง อืม อย่างเช่นแบบว่า听得懂吗跟得上吗翻到第几页อะไรอย่างเงี้ยเออเราสื่อจะเอาไปใช้ เออจะแบบเอามาสอน ใช่แบบเผื่อแบบคนแบบอยากไปเรียนต่อจีนหรือว่าแบบว่าอยากฟังเหล่าซือแบบพูดออกในห้องว่าแบบว่าเหล่าซือพูดว่าอะไรเป็นแบบเผื่อเหล่าซือแบบ ใช้ภาษาจีนอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่าเผื่อจะได้คุยภาษาจีนกับเราสิ
ใช่ โอเค เชียเชียค่ะ ขอบคุณมากนะนักเรียนน่ารักมากเห็นแบบตั้งใจเรียนจีนกันก็แบบว่าขอบคุณแล้ว ยังไงช่วยไปรีวิวที่เพจเราด้วยนะคะถ้าใครยังไม่เคยรีวิวเพจ
ค่ะ
ขอบคุณ
ได้
ค่ะ
ค่ะจะได้มีเพื่อนมาเรียนจีนด้วยกัน
ค่ะเจเซียตาเจีย
ค่ะ
谢谢，
ใจเจียนตาเจีย
โอเค
ใจเจียน
拜拜。